แย้เป็นสัตว์คุ้มครองไหมสามารถนำมาเลี้ยงหรือเอามากินได้ไหมคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆดูจบมีคำตอบแน่นอนครับก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับครับสวัสดีครับอยู่กับเปาสายบันเทิงครับวันนี้ได้แย้มาอย่างเยอะเลยครับจะเอามาผัดเผ็ดนั่นแหละครับแต่อันดับแรกเราต้องมาย่างก่อนนะครับเมนูนี้ก็สิบปีแล้วครับที่ผมไม่ได้กินนี่โอ้โหคิดถึงสมัยแต่ก่อนครับขุดรุมแล้วก็หารูที่แย้ออกมาแล้ววิ่งไล่กันสนุกสนานมากครับแต่ก่อนนี่ไล่จับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนั่นแหละครับพอกลับมาบ้านก็มาผัดเผ็ดแย้กินนี่ข้าวหมดหม้อครับทั้งเหนื่อยทั้งอร่อยครับเมื่อผมย่างแย้เสร็จแล้วอีแย้แย้ เมื่อผมย่างแย้เสร็จแล้วโอ้ยลิ้นพันกันเราก็จะเอามาสับอย่างนี้ครับในส่วนของพริกแกงผมก็จะใส่ข่าตะไคร้กระเทียมพริกแห้งครับวันนี้ก็ลูกชายมาช่วยสับด้วยครับตอนนี้ก็เริ่มจะซึมซับการทำอาหารเหมือนผมแล้วครับลูกชายไปภายภาคหน้าก็น่าจะได้ทำกับข้าวกินเองครับเวลาไปหาทำงานหรือไปอยู่ต่างที่ต่างแดนจะได้ทำกับข้าวกินเองครับนี่ครับทีมงานที่ไปหาแย้มาครับ
ต่อ
เมื่อเตรียมการทุกอย่างเสร็จแล้วผมก็จะนำพริกผัดเผ็ดนั่นแหละครับเอาไปคั่วและใส่ใบกระเพราให้หอมๆและตามด้วยแย้ครับวันนี้ผมจะผัดแบบแห้งๆเลยนะครับหลายคนสงสัยว่าเนื้อแย้มีรสชาติเป็นยังไงก็รสชาติเหมือนแย้นั่นแหละครับ <laughs> ยอกยอกก็น่าจะเหมือนกบครับแต่ว่ามีความกลิ่นเฉพาะตัวหรือว่ากระดูกที่อ่อนกว่าคือกินได้ทั้งกระดูกทั้งหางทั้งตัวกินได้ทั้งตัวเลยครับในส่วนของการปรุงผมก็จะใส่ชูรสรสดีน้ำปลาซอสฝาเขียวน้ำตาลแค่นั้นพอครับเมื่อเราปรุงเสร็จแล้วนี่ก็ผัดไปเรื่อยๆครับเร่งไฟครับตอนนี้จะเอาให้แห้งๆเลยครับ คนจะทำผัดเผ็ดแย้เนี่ยต้องใจเย็นด้วยนะครับตะล่อมไฟไปเรื่อยๆกลับไปเรื่อยๆครับถ้าทิ้งไว้หรือมัวแต่โม้คุยเงี้ยไม่แน่นอนครับอันนี้เราต้องตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยนี่ครับเสร็จแล้วครับเนาะแม่แซมไซมาครับพ่อแม่พี่น้องมากินผัดเผ็ดแย้ด้วยกันเจอเด้อเนาะแม่แซมไซเจอจ่าผัดสเตียถึงโดโอ้ยเมนูนี้นี่ไม่ได้กินมาสิบปีแล้วครับแย้บางคนก็เอาไปผัดเผ็ดบางคนก็เอาไปทำเป็นก้อยใส่มะม่วงบางคนก็เอาไปต้มอ่อมแกงอ่อมหลายเมนูมากครับตำน้ำพริกก็ได้ครับอร่อยมากเลยครับทุกเมนูอร่อยครับถ้ามีแย้ลงไป นี่ก็ ผัดผัดแย้ผัดสเตียนี่โอ้ใหญ่ๆเลยนี่ต้มปลาฝีมือเด็กน้อยนั่นแหละอ่ะมา มานูเอานี่เอาข้าวนี่เอามา อ่าแต่แต่แต่ปลานี่
ด้วยวะ
แต่ปลานี่จริงๆหมานนะเอาเจนแต่จริงหมาน ไอเขายก ไปรอบนั้นยกทีแบบทีละสิบทีสิบรอบนี้เชนเดินข้ามมองสามรอบยกทีได้ทีละหนึ่งทีละสองยอมแล้ว ไอ้ไอ้แจ็คมีช้อนไหมครับเอาช้อนมามากินข้าวด้วยกันนะ
ช้อนหมดเลย
อันนี้ชิมดูเอาต้มปลาน่ะใส่เพี้ย อ่า อร่อยด้วยนี่ อืมอืม กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี แบบ สะรอบแบบนึงแล้ว
ปานินชโดกัดครับ
นูนเผ็ดเป็นไหมโอ้อร่อยเฉย อร่อยมาก เนาะเออ ลองดู อาติดคุกด้วยกันแหละ <coughs> แล้วก็อยากจะเฉลยท้ายคลิปนะครับก็ แย้ไม่ใช่สัตว์สงวนนะยังไม่ใช่สัตว์สงวนแต่ว่าถ้าเราไปจับในที่ อนุรักษ์สัตว์ป่าหรือว่า ในที่เขตป่าไม้เขตป่าสงวนอันนี้มีความผิดในการจับสัตว์ป่าในเขตอนุรักษ์แต่ว่าจริงๆน้องก็น่ารักนะแต่บ้านผมยังเขาเรียกว่ายังเหลือเยอะยังมีเยอะครับเพราะว่าบ้านผมยังมีด้วยทั้งป่าเขตร้อนแล้วก็มีทั้งหนองน้ำคือยังอุดมสมบูรณ์นะครับก็พวกนี้ก็กินจับกินได้เรื่อยๆแต่ไม่บ่อยก็จะมีช่วงฤดูกาลแล้งที่หญ้า หญ้าเขาจะแบบโล่งๆนะจะได้ไล่กันมันเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวพาน้องๆไปไล่วันนี้ผมปวดหัวเขาก็ไปขุดนั่นแหละผมคิดว่าแต่ไม่ได้เดี๋ยวก็ได้เยอะอร่อยครับมาครับจุจาผัดเตียงดอครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ